สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ ตั้งแต่ข่าวของน้องชมพู่นะคะ ที่โดนฆาตกรรมนะคะ นี่ก็ผ่านไปประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะแฟนคลับ เพราะว่าตำรวจกำลังเสาะแสวงหาผู้ร้ายอยู่นะคะ แต่พี่กุ้งก็ ติดตามดูมาตลอดนะคะ แฟนคลับของน้องชมพู่เกี่ยวกับหมอปลานะคะ ที่หมอปลาเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนฆ่านะคะ แฟนคลับจริงๆแล้วในส่วนตัวของพี่กุ้งนะคะ เราก็ไม่ได้เชื่อว่า ใครจะฆ่าหรือไม่ฆ่านะคะ เชื่อตรงที่ว่าอย่าไปปักปำคนดีนะคะ พี่กุ้งคนหนึ่งก็ให้กำลังใจลุงพลนะคะ ลุงพลเนี่ยเป็นคนที่รักหลานด้วยใจจริงนะคะ ชอบเล่นกับหลานแล้วก็ส่วนมากก็จะพาหลานไปทานอาหารนะคะ แล้วก็บางทีก็ให้ปลอบใจนะคะ แล้วก็ให้ความรักนะคะ บางทีก็ยังเอาไปนอนด้วยเลยนะ นี่คือลุงพลแล้วก็ป้าของลุงพลเขาก็รักหลานด้วยใจจริง พี่กุ้งก็ยอมรับว่าเขาไม่ใช่คนฆาตกรอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนน้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่นี่ก็เป็นการถึงวิบากกรรมนะคะ ที่เขาต้องมาตายแบบนี้ อันนี้เราดูความเปรียบเทียบนะคะว่าน้องชมพู่ทำไมถึงต้องตายนะคะ ตายเพราะอะไร อันนี้ก็เป็นปริศนา จริงๆเขาไม่ได้ตายที่บนเขานะ อันนี้คือการตายอยู่ที่ที่เขาอยู่นั่นแหละค่ะ คนที่ดูแลนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องสดิ้งนะคะ ที่ดูแลน้องๆนะคะ คนที่ใกล้ชิดเนี่ยย่อมรู้อยู่แก่ใจนะคะ ช่วงนั้นจริงๆการปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพัง อันตรายนะคะ แฟนคลับบางที สิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ คือน้องชมพู่เนี่ยจะเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยยากมากนะคะ แม้แต่คนแม้แต่หมอปลาเนี่ยเดินไปพิสูจน์ยังเหนื่อยหอบเลย แล้วก็โดนมารงมาแรงกัดต่อยนะคะ ตรงเนี้ยก็น่าสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ น้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะไม่เอ่ยอะไรมากมายนะคะ คนที่กระทำเนี่ย ใจเย็นมากเลย ใจเย็นเลือดเย็นนะคะ ในการที่ทำร้ายน้องนะคะ เพราะว่ามันก็มีข่าวหลายอย่างนะคะ พ่อฆ่าลูกแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ พี่น้องฆ่ากันประหารประหารกันนะคะ อันเนี้ยสำคัญ แต่เราจะไปเจาะจงว่าเฮ้ยคุณฆ่าน้องชมพู่นะ อันนี้เราพูดไม่ได้ มันอยู่ที่วิบากกรรมของแต่ละคน น้องชมพู่อายุแค่3 ขวบ ไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่มีศัตรูกับใคร แต่มีการฆ่าตายโดยปริศนา เป็นสิ่งที่วางแผนกันเรียบร้อยมานะคะ ก่อนที่จะเอาไปบนเอาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาที่สูงสุดน่ะ มันต้องคนที่รู้พื้นที่รู้ทำเลนะคะ เด็กเล็กขนาดนี้จะปีนขึ้นไปเป็นไปไม่ได้นะคะ พี่กุ้งก็เชื่อมั่นในลุงพลนะคะ ก็ขอให้กำลังใจลุงพล กฎหมายนะคะ สามารถที่จะทำร้ายคนดีได้ คนดีหรือเป็นแพะนะคะ คือกฎหมายจะต้องดูให้ดีๆ อย่ารับแพะนะคะ ขอให้คุณตำรวจโปรดเชื่อใจนะคะ อย่างคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย เชื่อเลยว่าลุงพลเป็นคนฆ่าเพราะคุณลุงพลเนี่ยเป็นคนที่เจอศพเป็นคนแรก อย่าไปหมายนะคะ เพราะว่าลุงพลเนี่ยแกรักหลาน นะคะ แกหามรุ่มหามค่ำเลย แกต้องการเจอหลานที่แท้จริงร่างศพหรือต้องการเจอหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ คนเราบางทีไปชนคนตายปุ๊บ อย่างเราลงไปช่วยเขาปุ๊บอ้าวคนแรกชนเขาตายเขาหาว่าเราชนเขาอีก เนี่ย ประเด็นนี้เลยละค่ะ คนเราอย่าไปจับผิดแต่ถ้าสมมุติว่า เราหา คนที่กระทำผิดของน้องชมพู่ไม่ได้ ก็ถือว่า เป็นวิบากกรรมของน้องนะคะ เขาเกิดมาด้วยบุญวาสนาแค่นี้นะคะ คนไหนที่กระทำคนนั้นย่อมรับผลแห่งกรรมในเร็ววัน ทันตาเห็นเลยค่ะ คนที่มองเห็นก็คือยมทูตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองอยู่ว่าคนไหนฆ่าน้องนะคะ ถ้าเราจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเวรกรรมย่อมตามทันอย่างแน่นอน การฆ่าชีวิตของเด็กที่ ทรมานทั้งกายทั้งใจนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะคะ บางคนเขาก็ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงถอดรองเท้าเป็นทีละสเต็ปเลยนี่ก็คือคนวางแผนได้แนบเนียนนะคะ พี่กุ้งก็ไม่ขอโทษกล่าวใครนะคะ แต่พี่กุ้งว่าเชื่อเวรกรรมมีจริงนะคะ จะตามสนองผู้นั้นอย่างแท้จริง แต่พี่กุ้งก็รับประกันด้วยของหมอปลานะคะ แล้วก็พี่กุ้งสุนิภาสิงห์ทองนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลสู้ๆชีวิต อย่าท้อแท้ อย่าหดหู่นะคะ แล้วก็อย่าไปอ่านคอมเมนต์อะไรมากมายนะคะ จงเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนดี สู้ๆ